วางแผนไปตั้งแต่บ้านแล้ว
เงาะที่เมียบ้าน
เงาะจะกลับ ร้อนแรมจะออกจากป่า เราเพื่อกลับบ้านไปนอน เรื่องลือชมยัง80ธิดา งามเมืองดังเป้า เออคือเป็นโรคยังสั่นวะ
ทำไมดู
ว่าได้ใส่
เออ
ออกหน้าเวทีคือเขาเลยสิ
เมื่อนั้นก็ยังว่าแต่งตัวที่นาไม่ที่เนาะ
เมื่อนั้นอันใส่อันนี้ไหมแล้วมันสงสัยไปก่อนตัวผม ใครอยู่บ่ได้เบาคืนคน เบาอยู่แต่บ่ได้เบาแน่นอน
ชัดเจน
แม่มาถ่ายรูปกันมา ไอ้บอสทำมาบอก
โอ๊ย
แต่ละปังละครั้ง เราจะไม่ได้เจอกันตั้ง300กว่ากิโลเลยนะ200กว่ากิโลเลยนะ
แจ็คโลไปเหมือนแจ็คโล แล้วก็โลวิ่ง4 ชั่วโมง
ก็เอาเป็นภาษาเกี่ยวเลย
ไม่มาที่นี่
อ๋อที่มากกว่าบอก
พรุ่งนี้เช้าค่อยออก
คอยจะบ่สาผมดอก พยันหัวคอยบาด
เป็นห่วงสุขภาพผมมากเลย
เป็นอะไรเป็นอะไร
เราจะไปสายแก้วไงเดี๋ยวมันบาดหัวไง
โอ้ย
พวกมีคนห่ามไว้เนี่ย
มันเลิกปวดไหม
ห้ามได้ไหนคะมันเกิน
มันขึ้นมาพอไหม
มันเลิก
มันเกินนะฮะมันเกินเยียวยาแล้ว
เยียวยา
เออ มันเกินเยียวยา
เออ เยียวยา
เดี๋ยวยาสีเสกเกียรติบ่ เขาจะว่าไม่มีอยู่บ่
เป็นคนแนวได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ
ไม่ได้ถามมาม่าบอมา
เออ
สามารถสวัสดีค่ะชื่อ
เออ โอ้ยเนาะ
วันนี้เราจะนอนที่นี่ก่อน
สวัสดีค่ะมาอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนพักก่อน
ไอ้โบแม่น้องโซเฟียยังไม่กลับนะ
ไหนอ่ะ
นี่ยังไงรู้จักสีผมสิ
จริงเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลยูนิเวอร์
อันนั้นน้องโซเฟียอันนี้โซฟีค่ะ
โซฟี
แบบกระชับ
แบบกระชับค่ะ
เย็นน้ำบ่แม่
รุ่นมีปีกไหม
มีปีกไหมคะ
มีค่ะลูก
แบบเย็นใช่ไหมคะ
สบายได้เย็นสบายสีสายเลยสดชื่นมีมือเขาเลยล่ะ
เมื่อแล้ว เมื่อเรียนแล้ว
มันไม่โอกาสได้ใส่เลยมันบอก พ่อเขาบอก
แรงอ่ะ บ่ได้
ตัวหนาลาก็บอก
จะมาหนารัก
เอาแรงได้เหรอ อะไรไม่ได้แรงเลยเนาะ
จะยอมรับได้มาจากของเขา
วะ
ก็ต้องยอมเราได้ว่าจะของเขาอาจารย์
ที่แรกถามว่าโซเฟียมันบอกว่ามันโซเฟียแต่ว่าโซฟีเรื่องมันไม่ได้ใส่แล้วเมื่อแล้วท่าน
โซเฟียซุ่มหลอกพี่นะบอก
โอ๊ยทำไมรู้สึกว่าทุกคนมาโดนรุม
ไม่ได้รวมหรอกแต่ว่าแม่น่ะดูดีๆเหมือนโซเฟียอยู่
โซเฟียลา
โซเฟียลา
ลาลา
อุตส่าห์แม่บอกเอาใส่เลยนะโซเฟียลาอุตส่าห์บอกใส่เลยในขั้นตอนถ่าย
ให้ชอบมาแจ้ว่าแล้ว
วันนี้กูจะไปบวชชีนะ
วันนี้กูจะมาบอกชีอ่ะ
อ๋อ เขาจ่าละฮิเตีย ฮิเตีย
จะว่าอะไรบ้าง
ฮิเตีย
ฮะ
ฮิเตีย
เตีย
อาเตีย
วันนี้จะไปบวชชี
วันนี้ฉลองวิกใหม่อ่ะ
อันนี้เอิดซ่องหยังนี่
ส่งอโซเฟีย
ร้องเพลงสิร้องเพลงสิ
ชีวิตกัน
เอ้ยตาย
บ่บาทนี่ไปอีก ตายบาทนี่
ชีวิตกลายของเรา
ไปแล้วแม่
ไปหน่อยออกมาแล้ว
ออกแล้วครับออกแล้ว
ออนละบ่ ตัวไหน
ออกแล้วนั่นออกมาแล้ว
เรียงแต่หัวจะลดข้าว